ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แจกเงินดิจิทัลเฟส 3 จำนวน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นมาตรการสำคัญของทางกระทรวงการคลังที่ได้กำหนดกรอบเวลาในเบื้องต้น มีรายละเอียดดังนี้ สำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2568 ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แบ่งเป็น 2 กลุ่มดังนี้ กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนในปัจจุบันจำนวน 13.5 ล้านราย ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ รัฐบาลจะดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์ให้อัตโนมัติ และกลุ่มผู้ลงทะเบียนใหม่ มีจำนวนทั้งสิ้นราว 10 ล้านราย ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อน หรือผู้ที่ต้องการตรวจสอบสิทธิ์ใหม่ คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน และเข้าเกณฑ์คุณสมบัติ รวมไปถึงกลุ่มตกหล่นที่ลงทะเบียนในปี 2565 แล้ว ยังไม่มีการยืนยันตัวตนสำหรับกลุ่มใหม่ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน 10 ล้านราย ลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐ กระทรวงการคลังได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ศึกษาการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และขั้นตอนการลงทะเบียนที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนสำหรับการประกาศผลโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท เฟส 3 ผ่านแอปทางรัฐสำหรับกลุ่มบุคคลทั่วไป อายุ 16 ถึง 59 ปี แจกเงิน 10,000 บาทประมาณเดือนเมษายน ถึงมิถุนายน ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐอยู่ในขั้นตอนที่ 3 และหลักเกณฑ์ใหม่ในการใช้จ่ายเงินเฟส 3 ไม่ได้รับเป็นเงินสด ใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตกำหนดเงื่อนไขใช้จ่ายได้ตามร้านค้าที่มีการลงทะเบียนไว้กับกระทรวงการคลัง การใช้จ่ายรอบแรกจะต้องอยู่ภายในเขตอำเภอตามบัตรประชาชนของแต่ละคนเท่านั้น